ตัวแรกได้หนึ่งพันบาท
ด้วยสองอีก
ตัวที่สองได้อีกห้าร้อยบางนี่สามโลบางนี่สามโลโอ้โหโอ้ my god บักอากใหญ่ล้วนหมึกล้วนๆเอาไปเลย เอาไปเลย อ้าฮ้อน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 มื้อนี้พามาดามขึ้นเรือไปตกหมึกพี่น้อง โอ้ มาดาม มาดามไปตกหมึก แล้วก็สิเอามาดามเป็นเป็นเหยื่อฉลาม เออแต่ทีมงานเฮากำลังขึ้นเรือตอนนี้เฮาเฮาเหมารถไว้เรือเอ้าเหมาเรือ เรามาย้อนเกิดวังหลังเก่งสยามไปซ้ำนี่ล่ะเออไปครับโอ้ขึ้นเรือเด้อมา มามาขามาแต่ละคน มาเก่งบ่ลงมา
ต้องไงเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ของ
กูเห็นเงียเงียปลาฉลามแล้ว
อีหยัง
เขียดตะปาด เขียดตะปาดเงียปลาฉลาม
เกาะเกาะเอาเบ็ดเกาะดากไอ้ฝ่ายยุ่งลงน้ำก็ได้หรอกทำเดียวปลาน่ะ
เบิ่งบรรยากาศนี่แต่ท่าเรือไอ้ตอนนี้เฮาก็อยู่บนเรือแล้วนะครับ ตกหมึกอยู่ นี่ตามกติกาใครที่อยู่นี่ไม่ว่าจะเป็นคนขับเรือหรือลูกเรือทุกคนครับหนึ่งตัว ตัวแรกได้หนึ่งพันบาท เดี๋ยวผมจ่ายเองครับนี่กับบรรยากาศมานี้มาเรือสองลำครับ ทีมงานบ้านบูสองลำครับลำนี้ แล้วก็ลำนี้ครับ อันนี้เป็นล้อไฟ มามาลุ้นกันว่าใครที่ได้ตัวแรก แล้วใครจะได้เงิน 1,000 บาทไป ทีมงานบ้านบูมาเที่ยวครับ บรรยากาศ โอ้โห โคตรโรแมนติกเลย อยู่กลางทะเล แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ให้ทุกตัวนะ บอกว่าไม่ได้ให้ทุกตัว ให้แค่หนึ่งตัวหนึ่งตัวแรกก่อนใช่กันให้ทุกตัวเดี๋ยวค่อยขี่เรือไปซื้อในฟัง ไปไปโก้ไปเบิ่งสาวๆไปพาไปไปเบิ่งสาวๆ
ยังพาเด็ดโต๊ะน้ำเขาอยู่ตอนนี้ว่ามีมอนโต๊ะอ่ะ
ไปไปสิงคโปร์แล้วตัวหนึ่งตัวไปโก้ตามกติกาโอ้
โอ๊ย
นี่ครับป๋าเป็นลูกเรือได้หนึ่งตัวครับ
แน่
ได้แล้วครับ เท่าไหร่ป๋า
หนึ่งพันบาท
โอ้โห นี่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 รับไปเลยครับหนึ่งพันบาทซาซิมิเนาะ
โอเค
ลักลักวันไหนแล้วลักโอ้โห ไอ้ไฟตัวที่สองให้เท่าไหร่
ห้าร้อย
ฮะ
ห้าร้อย
ใครจ่ายตัวที่สองได้ห้าร้อยป๋ามาดามใจ ตัวต่อไปได้ห้าร้อย เออ ยังมีลุ้นอีกครับ มาดามครับ ตัวที่สองเออจัดไปครับมือนี้พาทีมงานบ้านบูมาเที่ยว let's go ใครอยากได้นี่ เอามาขามาเลยไหมล่ะไปเอามาโอโมแล้วก็ถือกล้องให้น้ำอ่ะป๋า
ไป
ป๋ามาเอาเงินก่อนป๋าป๋ามารับเงินเลย
เฮ้ยถ่ายรูปด้วย
โอ้โห นี่
เออจับมือด้วย
นี่ ถ่ายรูป
โอเค
รับหนึ่งพันบาทจริงนะครับ
แค่
นี่ โอเค ตัวที่สองตัวที่สองได้อีกห้าร้อยลด
ด้วยสองอีก อ๋อ
ลดราคาแล้ว
โอเค โอเค โอเค
โอเคครับ ลุยครับนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาเลยเนี่ยน้ำจิ้มใส่นี่เลย
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะกิน
กินเลยชิมเลย กินเลย
ห้าร้อยตัวที่สองโอเคครับเอออันนี้วันวันมึกเลยนี่วันนี้เราซอดแกล้งแท้แน่นอนครับ
โอเค
พอแจ้ง
บางนี่สามโลบางนี่สามโลโอ้โห
ว้าวของกลับบ้านของกลับบ้านโอ้
โอ้ โอ้ my god บักอาบใหญ่ โอ้ my god โอ้ยโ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 อ้เยอะมากกูหลายแห้งอ่ะ
บอกหลายเลยพี่น้อง
เออมานี่แม่ไม่ต้องเหมือนกันครับนี่
ตัวนี้เป็นตะกินมาก
ไม่ต้องเหมือนเลย นี่
ก็เอาใส่กระชังไว้ เอาเอากลับบ้านไปิฝากป้า
เป ด เปิดหมึกล้วนๆหมึกล้วนๆอุ้ยเอามานี่
วันนี้วันนี้สำเร็จแล้ว
เออ หมึกล้วนๆเลยครับ โอ้โอ้โอ้เปิดนี่ว่าเรามีหอดไข่ไปหอดไข่มานั่งครับนี่เอ้าพ่อแม่นตัวนี้โอ้ไฟมันไข่
โอ้
โอ้
พอเยอะเลย
โอ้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 มันเอาทหารกินหมันโอ้ยนี่ทอดมาแล้ว
โอ้อันนี้ โอ้ย
เอาเอานี่ปล่อยอันนี้ปล่อยปล่อย
ทอดมาแล้ว ปล่อยไว้เลยค่ะ
จะเอาไปไหน
เดี๋ยวไปทำกินไง
กินเลยเหรอ
ยังยัง
กินนี่ก่อนดิ
เขานอนอยู่ ตอนนี้ไม่ได้คนอิ่ม
เออ
กินจนอิ่ม
แซ่บมากครับปลากินเลย
เอาเลย เนี่ยเคี้ยวได้ไงมีควัน
คนทำ อันนี้คนทำนะคะ
แซ่บมากเลยครับ
เนี่ยวางงี้ดิ นี่มาวางที่โต๊ะ
เห็นเห็นไหมเห็นค่อยไหมเห็นไหม
ผมแพ็คน้ำแข็งกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
กับตันเขาดิ
อุ้ย
เอาไปเลยเอาไปเลย
เลยว้าวเย้
แพ็คน้ำแข็งเดี๋ยวให้ติ๊บพะนี่ผมให้ติ๊บ
หมดแซ่บ
เออ
ขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แซ่บอ่ะเธอ
แซ่บเดี๋ยวไอ้ตัวนี้เทเทไปเทไปอันนี้เทไป
เฮ้ยอร่อย เฮ้ยอร่อยมาก
หมดเลยเดี๋ยวเพื่อผม
เอาไว้งี้ก่อนได้นะใส่ถุงมันจะดำนะ
เอาไว้เอาไว้ในกระชังก่อน
ให้มันแข็งตัวก่อนเดี๋ยวค่อยล้างไม่ถ้าตักเป็นๆใส่ถุงอะมันจะดำ
นี่ในทางก่อน
ทีมงานบ้านบูถึงเช้าแท้แน่นอนครับมื้อนี้ดูไปก่อน
เอาไว้อย่างงี้ดีกว่าเออ ไงอร่อยเปล่า
อร่อยครับแซ่บมากเลย
อ่า
สดสดๆจากทะเลค่ะทุกคนค่ะ
อ่า
ยิ่งดึกหลายคนก็จะถามมาได้หลายบอปฏิคุณสาวยังไม่นอนเลยนะตีสองตีสามแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสองดูสิ ดูสิ ได้ไหมดู เออ รอบนี้เรามาถือว่าประสบความสำเร็จครับ แต่ว่าตอนตกไปเบิ่งในไอ้นี่เอาแผ่นเพจเราได้ วันนี้เราก็ถือว่าได้ประสบความสำเร็จครับออกมาหาหมึกถ่ายลงให้พี่น้องได้ดูเป็นครั้งแรกทีมงานบ้านบู เดี๋ยวหมายหนาเขาจะไปใส่ เดี๋ยวรอเบิ่งกันครับมื้อนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ